วันนี้ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2564 และก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ ได้มาปล่อยปลาในวันนี้ ก็นำมาซึ่งความสุขกายสบายใจ นะคุณโยมลุงหลอดก็ เป็นโชเฟอร์ ได้นำพาสรรพสัตว์น้อยใหญ่ในเมืองโคราช ก็มาประกาศความดีด้วยการมาปล่อยยังเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ทำไมต้องปล่อยปลา นะเหตุผลก็มีอยู่ หลายประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือว่า ต้องการอยากจะสร้างเมตตาบารมีทาน วันหนึ่งอาตมาภาพก็เดินไปเห็นคุณโยมที่ขายปลา นะแกก็จับปลาขึ้นวางบนเขียงแล้วก็ทุบหัวปลา เห็นแล้วก็รู้สึกนึกคิดสงสารเวทนา ก็มีความปรารถนาตั้งใจว่าอยากจะ ช่วยสรรพสัตว์น้อยใหญ่ปลาทั้งหลายไปปล่อย ให้เขาได้มีชีวิตที่อิสรภาพ ได้อยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ที่เขามีความผูกพันคุ้นเคย นี่ก็คือ สิ่งที่ตนเองนั้น ได้ สร้างบารมีตรงนี้มาโดยตลอดก็คือเมตตาบารมีทาน ประการที่สองนั้นก็คือว่า อาตมาภาพนี้ มี ความป่วยค่อนข้างบ่อย นะปีหนึ่งก็ จะต้องล้มป่วย แล้วก็ทบทวนหวนนึกก็รู้สึกได้ว่าความป่วยจริงๆก็มีมาตั้งแต่สมัยเด็ก นะค่อนข้างที่จะป่วยบ่อย มาพิจารณาตรงนี้ ว่า คนที่เกิดมาชาตินี้ไม่เจ็บไม่ป่วยเพราะเขาได้ เป็นคนที่มี ความเมตตาโอบอ้อมอารีช่วยเหลือสรรพสัตว์น้อยใหญ่ นะชีวิตของเขาเกิดมาก็ มีแต่ความสดใสร่าเริงแล้วก็มีอายุยืนยาว หลักของ ตรงนี้อาตมาภาพก็ หวนคิดพิจารณาถึง ศีลทั้ง5ข้อนะยกมาโดยย่อก็คือศีลข้อที่1พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ที่เบียดเบียนสัตว์อื่น หรือกระทำให้ชีวิตของเขานั้นได้ ล่วงหล่นพ้นไปก็คือ ท่านจะไปสร้างวิบากกรรมด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ก็จะมีวิบากกรรมต่อไปเกิดชาติหน้าฉันใดก็จะเป็นคนที่มีอายุสั้น นะถ้าคนที่ไม่เคยทำบาปทำกรรม ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีแต่ความเมตตานะเกิดชาติหน้าก็จะเป็นคนที่มีอายุยืนยาว อันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่2นะที่อาตมาภาพ อยากจะปล่อยปลาเพราะตนเองนั้นก็มีความ ป่วยค่อนข้างบ่อย ประการที่3นั้น ตรงนี้ก็มากล่าวถึงผลของการได้ปล่อยปลา เห็นได้ชัดเจนเลย ก็คือว่าตั้งแต่อาตมาภาพปล่อยปลามาที่เคยป่วย บ่อยๆ ก็หายไป นะจริงๆก็ทุกปี จะต้องป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ แล้วป่วยแต่ละครั้งนี้ก็รู้สึกว่าต้องใช้เวลาเยียวยารักษาค่อนข้างนาน นะหลายท่านก็คงจะเคยป่วยนะบางที บางคนนี่ ไม่ค่อยได้ป่วยแต่พอป่วยแต่ละทีนี่ก็เป็นหนัก นะแทบถึงชีวิตด้วย ซ้ำไปนะว่าอย่างนั้นนะเคยคุยกับญาติโยมบางคนก็บอกว่า ไม่ค่อยได้ป่วยแต่เวลาป่วยแต่ละครั้งนี่ก็แทบจะนะถึงแก่ชีวิตนะว่าอย่างนั้นทีเดียว อาตมาภาพเวลาป่วยแต่ละครั้งนี่ก็เยียวยารักษาก็ว่ากันไปเป็นอาทิตย์เลยนะจะเป็นไข้ก็ตามเป็น ป่วยด้วย นะ ความปวดหัวตัวร้อนก็ตามที่ผ่านมาก็ใช้เวลารักษาก็นานนะแต่พอได้ปล่อยปลามาความป่วยนี่ ไม่เป็นเลยบางทีก็ผ่านมาหลายปีก็ยังไม่มีความป่วย รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็เห็นผลทันตา แล้วสิ่งที่มีความสำคัญนี่ก็เวลาป่วยนี่ก็แปลก นะ หลายปี ไม่ป่วยแต่พอได้ป่วย ก็แปลก เพราะรู้สึกว่าตนเองนั้นป่วย ไม่สบายกำลังปวดหัวตัวร้อน แต่แปลกว่าทำไมเพียงแค่ วันสองวันนี้ก็หายเลยหายปลิดทิ้งอันนี้ก็คือมีความแปลกตนเองนะ เวลาป่วย หายไว นี่ก็เห็นได้ชัดอย่างนั้น การปล่อยปลาเรื่องของอานิสงส์ก็ไม่ได้ไปคิดไกลเกินขอบเขตว่าจะต้องมีอานิสงส์อย่างนั้นอย่างนี้แต่คิดแต่เพียงว่าหนึ่งปล่อยแล้วก็สบายใจได้ช่วยชีวิตสัตว์เขาไปอยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ สองก็คือว่าพอได้ปล่อยไปแล้วก็มีความสุขเนี่ยตรงนี้เห็นได้ชัดเจน แล้วสิ่งที่มีความสำคัญได้เรียนรู้เรื่องของการปล่อยปลามากเลยมีประสบการณ์สูง ปลาเนี่ยถ้าเราจะไปไถ่ชีวิตคิดจะไปปล่อยสิ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือแหล่งน้ำนะยังไงก็พยายามหาแหล่งน้ำที่ใสสะอาดกว้างใหญ่ เมื่อก่อนนี้บางทีพอปล่อยปลาก็ไปปล่อยตามริมคลองใกล้ๆบ้านใกล้ๆวัดง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าริมคลองที่ใดไปปล่อยบางทีก็ น้ำไม่สะอาดสกปรกนะปลาที่เรานำไปปล่อยเขาก็จะต้อง นะมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากฉะนั้นคิดว่า ปลาและก็ชีวิตเราก็มีความคล้ายเคียงกันมีความคล้ายเคียงกัน เราก็ไม่ชอบสภาพที่อยู่โดยมีสภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย มีความเน่าเหม็นอยู่เคียงข้างเช่นมี ขยะมีกลิ่นเน่าเหม็นอะไรต่างๆมานะเข้าจมูกอย่างเงี้ยเราก็สูดหายใจไปก็ไม่มีความสุขก็อยากจะอยู่กับความเป็นธรรมชาติอยากอยู่กับต้นหมากรากไม้นะเหมือนกับลำตะคองที่อยู่ตรงนี้มาเมื่อไหร่ก็หายใจโล่งทุกครั้ง นะมีความสุขได้เห็นสภาพรอบเรียงเคียงข้างนะต้นไม้ก็เขียวขจีแม่น้ำก็กว้างใหญ่ไพศาลนะนี่คือสภาพแวดล้อมที่เรามาแล้วมีความสุขเห็นได้ชัดทีเดียว ปลาก็คงจะคล้ายๆกันนะเขาก็อยากจะอยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ใสสะอาดนะ เขาก็ไม่อยากจะไปอยู่กับแม่น้ำที่สกปรกที่เน่าเหม็นอาตมาภาพเห็นประเด็นสำคัญตรงนี้ก็เลยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะปล่อยปลาในแต่ละครั้งในแต่ละหนก็ คิดหาแหล่งน้ำ ว่าเราจะไปปล่อยที่ไหนทีนี้ กล่าวถึงความเป็นจริงถ้าอยู่ในเมือง ก็จะหาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่นี่หาด้วยความยากมาก แล้วก็ แหล่งน้ำที่กว้างใหญ่มักจะอยู่ต่างอำเภอนะแม้จะอยู่ไกลก็ไปได้นะใจก็ถึงนะเพราะว่าเรามีความตั้งใจอยากจะให้เขาได้อยู่กับแม่น้ำที่กว้างใหญ่เราใสสะอาดอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือเหตุผลที่อาตมาภาพนั้นได้สร้างบารมีตรงนี้มาโดยตลอดนะ ก็มีความสุขกายสบายใจแล้วก็ตั้งใจตลอดเวลานะอยากจะ ทำบุญปล่อยปลานะทุกเดือนนะบางเดือนก็หลายครั้งนะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลา แล้วแต่ความเหมาะสมหรือว่า นะความพร้อมนะก็ถือว่ายมหลอดก็ได้มาช่วยเด้อยมหลอดอนุโมทนานะลุงหลอดนี่ก็มาช่วยตั้ง หลายครั้งเลยนะลุงหลอดก็พิจารณาดูว่าโคราชเรานี่ก็อยู่กันประชากรนี่ก็ เป็นหลักล้านเนาะ นะหลักล้านทีเดียวทีนี้ก็ จังหวัดที่กว้างใหญ่ นะมากเลยนะที่โคราชเราแต่ทำไมเราจึงได้มาประสบพบเจอกันก็ต้องกล่าวถึงว่าบุญเก่าคราวก่อนเคยสร้างสมอบรมร่วมกันมานะจึงได้มาประสบพบเจอแล้วก็ลุงหลอดก็ได้ ช่วย อย่างดีมากทางกำลังกายและกำลังทรัพย์นะบางทีมีเงินทองกองแก้วแกก็นำมาร่วมปล่อยปลาบางทีก็ไม่มีปัจจัยก็เอากายนี่แหละมาช่วยขับรถนำพาสรรพสัตว์น้อยใหญ่มาปล่อยปลาตรงนี้นะแล้วก็ ช่วยด้วยกายด้วยใจด้วยทรัพย์ถือว่าอนุโมทนากับโยมลุงหลอดนะให้ปัจจัยแกก็ไม่เอา นะก็ถืออนุโมทนามากอาตมาภาพเองก็รู้สึกดีใจนะได้ คุณโยมลุงหลอดนี่แหละมาช่วยขับรถนะได้นำไปปล่อยปลานะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายด้วยที่ได้ร่วมปล่อยปลากับอาตมามาตั้งแต่ต้นเนอะ นะก็ขอให้ท่านนั้นนะมีแต่ความสุขความเจริญนะนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีนะก็ขอให้ท่านเป็น ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินเต็มห้องมีทองเต็มบ้านให้มีแต่ความสุขสำราญเบิกบานผ่องแผ้ว นะปรารถนาอะไรก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะโยมเนอะเอาสา ธุ